ชาดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการจริตครูตุ้ยครูปลาอีกแล้ว
มานอกสถานที่อีกแล้ว อยาก
วันนี้จัดเต็มไหม
เนาะ ไม่รู้ว่าจัดเต็มหรือเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเธอตื่นมาแล้วเธอผมทองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฝันว่าเป็นนางผมขาวผมทองเลยวันนี้ เป็นแบบนั้นเลย
<laughs> ตอนนี้นะเราอยู่กันที่โรงแรม
<laughs> โรงแรมอะไรแลนคาสเตอร์แถวแถวเพชรบุรีนะคะ
ใช่ ซึ่งเรามางาน
เรามามิสแกรนด์
กรุงเทพมหานคร มางานแถลงข่าวนะ
อยากให้อินให้ทุกคนฟังแล้วจะแบบ
ใช่
แก้วหูระเบิดไปเลยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันตรวจโควิดกันอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้างาน
ตรวจ ATK อยู่แล้วก็
ใช่ครับ
รอผลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้าง่ใน
ใช เพื่อความปลอดภัยนะครับ
คุณพี่วันนี้เขาแถลงข่าวใช่ไหม
ไปแถลงข่าวเขาเชิญเราสองคนจริตครูตุ้ยครูปลามางาน
อ๋อถ้า อ๋อว้า วเซเลบริตี้
ใช่ วันนี้พวกเราเลยจัดเต็มโทนแดงเลยตรุษจีนด้วย
ถูกต้องต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปีใหม่ว่างั้นเถอะเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง
จ้ะ
ไปกันเลย
ไปเลยไปสัมภาษณ์น้องๆ
มาเรามาอยู่หน้างานแล้ว
อยู่ตรงพรมแดงแล้วชุดก็แดงด้วย
สุดฤทธิ์
อะไรจะแดงกว่ากันนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวมาดูความตื่นเต้นกันนะคะคุณพี่แค่เข้างานมาก็รู้สึกว่าแบบ มีความฮารุฮาลา
อลังการนะ
เหมาะกับแบบว่าใครได้นี่คือต้องแบบสง่าแล้วก็อลังการที่สุดละ
ใช่ ถูกต้อง
ดาวล้านดวงเนาะ โอ้
ไปเดี๋ยวเราไปนี่กันเถอะ
ไปค่ะเดินสัก step สอง step ปะ
สวัสดีครับ ก็ฝากสตูดิโอของครูตุ้ยครูปาด้วยนะครับ เป็นสถาบันสอนบุคลิกภาพ ปรับภาพลักษณ์นะครับ ชื่อว่าชับชาสตูดิโอ by จริตครูตุ้ยครูปลาครับ
ค่ะ
อืม แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างตรงนี้คนมาติดตามเยอะไหม
ก็ ตอนนี้ก็คือรู้สึกภูมิใจมากต้องบอกอย่างนี้นะคะพี่ด้วยจาก
อืม
partner ที่ดีด้วยทำให้เรานะคะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นแล้วก็สอนเราในสิ่งต่างๆทำให้เราเป็นครูในทุกวันนี้
ฮะ ได้เลยให้ฝากช่องทางการติดตามแล้วก็เพจได้เลยตรงนี้
ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแฮชแท็กเลยจริตครูตุ้ยครูปลาขึ้นเด้งหมดเลยครับ
ได้เลยขอบคุณทั้งสองมากเลยฮะสวัสดีฮะ
ขอบพระคุณครับ อลังการมาก fine dining ขั้นสุดเลยนะครับ เป็นไงบ้าง
น่าตอบมากเลยดูในเพจมิสกัน <laughs> กำลังดูอยู่นะคะว่าหน้าเราจะเป็นแบบไหนวันนี้ชุดก็แน่นผมก็เจ็บ
เพื่อความสวย
<laughs> แต่เพื่อความสวยเรา
เพื่อความปังของเรา
ใช่แต่พอกล้องไม่ถ่ายนะ
ห่
<laughs> ตัวเหี่ยวเลยอ่ะสู้
อ เดี๋ยวเราไปทักเลยอ่ะ
เป็นแบบว่าอีกนิดนึงก็ fine dining เนาะคุณพี่เนี่ย
อันนี้ว่า fine dining แล้ว fine dining แล้ว
จริงๆแล้วอ่ะเขาให้เรากินข้าวไหม <laughs> มันมีจานช้อนส้อมทุกอย่างนะคะเป๊ะปังมากมีคุณตุ้ยคุณปลานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
แสงแดงไหม
แดงนะครับว่าหรูหราขนาดไหน
อยากเดินอ่ะเห็นแล้วอยากเดินอ่ะเป็น feel อันเนี้ย
ใช่ เลยครับเป็ด
อะไรนะ แกสบี้หน่อยๆเวลาเดินแล้วแบบอย่างนี้เลย
เชิดจริง
แน่ๆเลยเนาะชุดเขาต้องอลังแน่เลยอ่ะ สุดปัง
ๆนี่แบรนด์นี้ น้องอบีน่าก็ใส่แบรนด์นี้นะคะ
เขามาลุกนิ่งกว่าเราอีกนะ <laughs> แบบ
เป๊ะมาก
นี้เรานี่คือซนเลยตอนนี้ตื่นเต้นกำลังตื่นเต้นจากงานนะคะ
คุณครูซนมาก ใช่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูกัน
อาราเสร็จแล้วกับ Press Conference
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงในรับประทานอาหารนะคะ คือ โอเคไม่เป็นไร <laughs> คือเกรงอยู่นะในการเชิญได้เลยค่ะคุณพี่คะ ในการทานข้าวพบปะผู้คนอันนี้ถือว่าเป็นมารยาททางสังคม ที่
Fine dining เลยวันนี้คือ Fine dining
นางงามทุกคนต้องเรียนรู้
จริงๆเราก็คุยไม่ได้หรอกแต่ก็ เดี๋ยวคุณปาจะกลับแล้ว
ค่อนข้างกันเอง เพราะว่าเหมือนกลับมาสู่บ้านนะ <laughs> มิสแกรนด์กลับมาสู่บ้านน้องๆหลายคนแอบไม่กล้ากิน แอบสังเกต
รักษาภาพ
รักษาภาพอยู่แต่คืออะไรท้องร้อง
ใช่ยังไงก็คลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วหวังว่าได้ประโยชน์มากๆเลยไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน EP เนี้ยค่ะ